ครับผมนั่งเลยมาหอดแล้ว นี่นี่ติ๊บเขามาแล้ว ครับผม อ่านะครับผมขันหาเฮาอยู่ใส่นอ วางไว้ทั้งหนาจักน้อยครับพี่น้องเฮา สี่ทำบุญนะครับผมรวมนะครับผมส่งทางอีแม่เฮาเนาะมาครบไปเนาะเรียนเชิญเลยกันแล้วกันนะครับขอบคุณครับ เอาเหมือนนี่เป็นบุญเป็นศีลอีหยังนะครับผมพี่น้องก็คงเข้าจำเข้าใจกันดีนั่นก็คือเป็นงานมหากฐินเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับคุณแม่จำปีไหวเครือ นะครับผมทอดกฐินณ วัดบ้านกุดก้วงวัดอัมพวันเจริญสุขนะครับผมที่บ้านกุดก้วงตำบลดงหมักไฟอำเภอทรายมูล จังหวัดยโสธร ตั้งกองกฐินณบ้านเลขที่เจ็ดสิบห้าหมู่ที่สองตำบลดงมะไฟ นะครับอำเภอทรายมูลจังหวัดยโสธร ต่อไปขออนุญาตครับผมเอ่ยสื่อไร้น้ำเจ้าภาพใหญ่ใจดีเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตผู้สละทุนท่านท่านจ้างหมอรองหมอลำสลุดทุนทำทานเหตุบุญเหตุศีลมณีอุทิศหาคุณแม่ จำปีไหวเครือนั่นก็คือคุณพ่อบุญมีไหวเครือ คุณผัดไหวเครือ นางคูณป่องศรี คุณพรไพไหวเครือ คุณนาทีไหวเครือคุณวนิดานาริสา คุณอัญชลีไหวเครือคุณเจริญชัยศรีนินคุณมณีไหวเครือ คุณกุงฤทัยไหวเครือคุณจีรนันท์จันทเสนคุณวิไลไหวเครือ คุณพัชริตา รุ่นล่า คุณชัดชัยไหวเครือคุณนฤมลนานวลคำพร้อมญาติพี่น้องลูกหลานสู้ขู่สุคนอาเสียงปรบมือสดสวดให้กับทีมงานคณะเจ้าภาพใหญ่ใจดีเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตของเข้าในมือนี้กันแล้วกันครับอามือนี้นะครับผมพัชระขอเป็นตัวแทนของ พี่อาทีมงานหมอรำนะครับผมเอิญส่งดวงวิญญาณนะครับผมของคุณแม่จำปีไหวเครือในมือนี้กันแล้วกันครับ อ่าอีเมลเฮาจุดธูปเด้อ จุดธูปไฟแช็กที่ใสจุดธูปแล้วก็อธิษฐาน บอกกล่าวเพิ่นว่าเมื่อนี้ญาติพี่น้องลูกหลานพ่อแม่ได้สั่งนำกระทำบุญหาบอกเพิ่นให้มารับเอาส่วนบุญส่วนกุศล ผมจุดธูปแล้วก็ปักลงมอง บักโม่นั่นก็ได้เด้อ พี่น้องผู้ใดมีปัจจุปัจจัยเสียรวมทั้งบุญ ส่งทางอีเมลจำปีกับทีมงานคณะเจ้าภาพกับเรียนเชิญเด้อเนี่ยว่างใส่ขันหาตูดขันหาไปเลาะหนาเวทีในเด้อครับผมหาพี่น้องเฮาอยากใส่ขันหาอยากส่งทางอีเมลเฮาเงินส่วนนี้นะครับผมทางหมอลำบ่ได้เอาน้ำจากบาทบ่แตะต้องแม่แต่บาทเดียวสลึงเดียวนะเงินส่วนนี้เอาไปส่งทางให้ทีมงานคณะเจ้าภาพนำไปถวายกับพระสงฆ์ในมืออื่นเนาะนะครับผมผู้ใดสีมาร่วมทำบุญกับเรียนเชิญได้ห้าบาทสิบบาทแล้วแต่จิตใจใส่ศรัทธาพี่น้อง จักบาทก็ดีเบิดว่าแต่พี่น้อง มีจิตใจใส่ศรัทธาอยากร่วมส่งทางอีเมลเฮาเนาะ อาจารย์ขอเสียงแค้นขึ้นนิดนึงเด้อครับ ในโลกนี้มีใครไม่ตาย ตายเร็วบ้างบางอย่างที่เห็น หรือบุญหนุนนำเป็นกรรมเวร มองไม่เห็นความเป็นจริงสิ่งได้มา ท่านทั้งหลายคงไม่ตายอย่าประมาท อย่าได้พลาดความจริงสิ่งควรหา จงให้ท่านรักษาศีลภาวนา ตายไม่ว่า ถ้ามีบุญกรรมจนใจ ในโลกนี้มีใคร ไม่ตายบ้าง แม้รูปร่างสดสวยสักแค่ไหน ยศสูงศักดิ์มากมีกว่าใครใคร หนีไม่พ้นก็ต้องตายวายชีวัน คิดถึงตายมันชวนให้คลายคิด คิดถึงความจริงสิ่งควรเห็น นั่งฟังลำก็ต้องตายใจเย็นเย็น เป็นหมอลำก็ต้องตายใจเย็นเย็น เพื่อให้เห็นตายก่อนตายสบายเออ